ผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟน One Piece มาอย่างยาวนานเนี่ย ก็คงจะมีหลงหลงลืมลืมๆตัวละครหลายตัวบ้าง โดยเฉพาะตัวละครที่โผล่มาตั้งแต่ช่วงแรกๆ แต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาติดตามเรื่องนี้เนี่ย น่าจะมีหลายคนนะครับที่อาจจะมีความใจร้อนแล้วก็ไม่ได้อินกับการเล่า story เล่าตัวละครของเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ ก็อาจจะมีหลายกลุ่มที่ถ้าสมองน้อยก็ไปดูคลิป spoil แต่ถ้าใจร้อนก็อาจจะข้ามไปช่วงอาลองปาร์คไม่ก็อาราบัสตาเลย ทีนี้อย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตัวหน้าปกคลิปนะฮะว่าคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผม มีความคิดหนึ่งผุดเข้ามาในหัวฮะว่าในเรื่อง One Piece ที่ผมรักมากเนี่ย มันมี backstory อันไหนที่แบบว่า แบบมีเพื่อดราม่าเฉยๆ ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องไม่มีการเชื่อมโยงหรือไม่มีการนำมาใช้เล่าอะไรทั้งนั้นแบบมีเพื่อให้มันดราม่าเฉยๆอ่ะเออผมก็เลยแบบนั่งนึกนึกดูแบบมันมีหรือเปล่าวะคิดไปคิดมาเออผมก็นึกถึงไอ้หมาตัวนี้ขึ้นมาซึ่งพอผมนึกถึงไอ้เรื่องนี้ปุ๊บผมก็ไปย้อนดูนะฮะว่าเออมันมันมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าว่าไอ้หมาตัวเนี้ยมันโผล่มาเพื่อที่จะ ยัด backstory ดราม่าแล้วก็ผ่านไปลืมไปอะไรอย่างนี้อย่างนั้นหรือเปล่านะด้วยความที่เออช่วงแรกๆมันมันอยู่ในช่วงแรกๆที่อาจารย์โอดะแกเขียนแกอาจจะยังไม่ได้ execute บทให้มันแบบมีความ คมชัดหรือมีชั้นเชิงมากก็แค่ใส่มาให้มันเป็นสีสันดราม่าของเรื่องอย่างนั้นหรือเปล่า ผมก็เลยไปย้อนดูนะฮะปรากฏว่าผมถึงกับเชี่ยพอตหมาโง่ๆตัวเล็กๆตัวหนึ่งทำไมมันทำไมมันลึกซึ้งจังวะในวันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะฮะผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้หมาตัวเนี้ยทำไมบทบาทมันถึงแบบสำคัญมากๆเรียกได้ว่าเป็นชั้นเชิงในการเล่าเรื่องที่อาจารย์โอดะมีมาตั้งแต่แรกๆแล้ว ความสำคัญของชูชูในเรื่องนี้นะฮะจะมีอยู่ทั้งหมดสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งนั่นก็คือประเด็นเรื่องของ สมบัติเนื่องจากชูชูเนี่ยมันเป็นตัวละครที่โผล่มาในช่วงแรกๆนะครับผมซึ่งช่วงแรกๆในช่วง East Blue เนี่ยมันคือการเกริ่นมันคือการแนะนำให้คนดูเนี่ยรู้จักกับตัวละครรู้จักกับโลกในวันพีซรู้จักกับ mood and tone โดยรวมรู้จักกับ character รู้จักกับรูปแบบของตัวร้ายมากมาย ชูชูเป็นหนึ่งในตัวประกอบที่โผล่เข้ามาและมีบทบาทที่มากยิ่งกว่าตัวประกอบธรรมดาฮะ สิ่งแรกที่ผมกล่าวไปนั่นก็คือเรื่องของสมบัติเนี่ยมันเชื่อมกับตัว backstory ของชูชูที่เกี่ยวกับหมาตัวหนึ่งที่เจ้านายเนี่ยตาย แล้วมีร้านขายอาหารสัตว์ที่เจ้านายเนี่ยเป็นเจ้าของพอเจ้านายตายไปปุ๊บ หมู่บ้านไอ้เมือง orangetown เนี่ยโดนกลุ่มโจรสลัดบาร์กี้มายึดคนในหมู่บ้านหนีไปแต่ชูชูยังเฝ้าร้านอยู่เหมือนเดิม คนในเมืองเนี่ยคิดว่าอ๋อ chouchou มันเป็นหมาซื่อสัตย์ไงมันก็เลยแบบอาจจะนั่งรอเจ้านายมันกลับมาอะไรเงี้ยแต่พวก luffy ที่ได้มาเจอไอ้ chouchou เนี่ยก็ได้รู้มาจากไอ้นายกเทศมนตรีของเมืองมันบอกว่าไอ้ตัวเจ้าของ chouchou ที่ตายไปเป็นเพื่อนมันแล้วนายกเนี่ยก็รู้จัก chouchou ตั้งแต่เด็กดี ก็เลยเข้าใจว่าไอ้หมาตัวเนี้ยมันเป็นหมาฉลาดมันรู้อยู่แล้วว่าเจ้าของมันตายแต่ที่มันยังนั่งเฝ้าร้านอยู่เพราะมันมองว่าร้านแห่งเนี้ยเป็นเหมือนสมบัติที่เจ้านายมันทิ้งไว้ให้ อารมณ์เหมือนพ่อทิ้งมรดกไว้ให้ลูกแล้วลูกแบบ เฝ้าดูแลสิ่งที่พ่อทิ้งไว้อะไรเงี้ยซึ่งถามว่าอ้าวแล้วมันมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสมบัติยังไงล่ะพี่เพราะว่าด้วยความที่ช่วงแรกเนี่ย ในเรื่องวันพีซนะมันถูกเกริ่น มาเกี่ยวกับธีมของเรื่องว่าเป็น เรื่องเกี่ยวกับโจรสลัด ออกทะเลเพื่อไล่ตามหาความฝันเปิดเรื่องมาก็ขึ้น narrator ที่กล่าวถึงสมบัติในตำนานที่ชื่อว่า One Piece ที่ราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ได้ทิ้งเอาไว้แต่ในช่วงแรกๆเราจะเห็นว่ามีหลายตัวละครที่ eiichiro oda นำเสนอให้เราได้เข้าใจว่าสมบัติของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน หมาตัวหนึ่งสมบัติที่สำคัญของมันคือร้านขายอาหารสัตว์ที่พ่อมันทิ้งไว้ให้หรือตัวตะลุงไกมอน เออไอตะลุงหัวหยอยสีเขียวๆที่ไปติดอยู่ในกล่องสมบัติน่ะ เป็นตัวละครที่ไม่เชื่อมโยงหรือเกี่ยวโยงกับอะไรทั้งนั้นโผล่มาแค่นั้นแล้วจบไป แต่บทบาทสำคัญของตัวไกมอนคือการนำเสนอให้เราได้เห็นว่า ทรัพย์สินเงินทองก่ายกองมากมาย มันไม่ใช่สมบัติที่สำคัญสำหรับใครบางคนสำหรับไกมอนได้เรียนรู้ว่าสมบัติที่เขาต้องการนั้นก็คือเพื่อนสัตว์ประหลาดทั้งหลายที่อยู่บนเกาะนั้น หรือแม้แต่ตัว nami ที่เป็นตัวละครหลักก็ยังมีการนำเสนอให้เห็นว่าความต้องการทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายของ nami เนี่ยความโลภของ nami เนี่ยมันก็มีเป้าหมายที่ตัวละครเนี่ยต้องการปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวเองก็คือ คนในหมู่บ้านที่ตัวเองเติบโตมานี่คือการนำเสนอให้ได้เห็นว่าคุณค่าของบางสิ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีค่าสำหรับคนบางคนแก้วแหวนทรัพย์สินเงินทองมากมายอาจจะไม่ได้มีค่าในสายตาคนบางคนคนบางคนสิ่งที่มีค่ามากที่สุดของเขาอาจจะเป็นแค่ร้านขายอาหารหมาร้านหนึ่ง อาจจะเป็นผู้คนในเมืองที่ตัวเองเติบโตมาอย่างมีความสุขแล้วเขาถูกกดขี่เป็นทาสต้องจ่ายส่วยนู่นนั่นแล้วตัวเองอยากจะปลดปล่อยเรียกเอาหมู่บ้านอันแสนสุขของตัวเองกลับคืนมาหรือบางคนอาจจะแค่ต้องการเพื่อนที่รู้ใจหรือสมบัติของใครบางคนอาจจะมีแค่หมวกใบเดียวก็ได้ นึกออกไหมฮะนี่คือสิ่งที่บทของไอหมา chouchou ไอหมาโง่ตัวนี้มันสะท้อนให้เราได้เห็นถึงโลกของวันพีซว่าตัวละครตัวประกอบณบ้านนอกที่แห่งไกลเนี่ยเขาไม่ต้องมีความฝันยิ่งใหญ่ว่าฉันเองก็ต้องการวันพีซนะแต่ความฝันหรือความต้องการของตัวละครตัวประกอบในที่ห่างไกลเหล่านี้มันก็จะมีความต้องการของเขาไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกต้องการวันพีซนะนี่คือการนำเสนอให้เห็นความกราวของตัวละครตัวประกอบซึ่งหลายเรื่องเนี่ยมักจะมองข้ามหรือไม่ค่อยให้เวลากับมัน นะมักจะแบบทิ่มไปยังตัวหลักเลยแต่วันพีซเนี่ยมีการเกลี่ยมุมมองความคิดเป้าหมาย personality บางอย่างให้กับตัวประกอบเพื่อให้เราเนี่ยเรียนรู้สภาพแวดล้อมของคนในเมืองในเกาะหรือแม้แต่ในระดับโลกคราวนี้บทบาทสำคัญอีกอย่างหนึ่งของ chouchou ที่ ผมดูแล้วผมรู้สึกแบบเย็ดเข้ มีเรื่องเหี้ยไหนที่เล่าแบบนี้อีกบ้างวะจะหาว่าผมอวยก็ได้ซึ่งกูอวยจริงๆนะฮะแต่คือผมดูแล้วผมทำความเข้าใจจริงๆบทบาทบทบาทหนึ่งของ chouchou ที่มีความสำคัญมากๆมันจะเชื่อมโยงกันอย่างแรกก็คือตอนที่ร้านอาหารของ chouchou มันไฟไหม้วอดทั้งหลังแล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะ มันจะมีซีนที่ nami เนี่ยมองเห็น เห็นหมาตัวหนึ่งกำลังเห่าหอนหน้าบ้านของตัวเองที่กำลังโดนไฟไหม้ทั้งหลังอะ แล้ว nami เนี่ยเราก็จะได้รู้มากขึ้นว่า nami เกลียดโจรสลัดแล้วก็สาปแช่งจงเกลียดจงชังว่าโจรสลัดมันก็เป็นแบบเนี้ยปล้นของคนอื่นทำลายสิ่งที่คนอื่นเขารักเขาหวงนู่นนี่นั่น หลังจากนั้น luffy เพิ่งไปจัดการไอ้ตัวต้นเหตุมา luffy เดินมาพอ nami เจอปุ๊บ nami รู้ว่า luffy อยากเป็นโจรสลัดแต่ตอนนั้นคือเพิ่งจะสานสัมพันธ์ทำไมติดเป็นพันธมิตรกัน nami ก็เข้าไปด่า luffy เลยว่าเนี่ยอยากเป็นโจรสลัดใช่ไหมอยากเป็นโจรสลัดกับเขาใช่ไหมเนี่ยจะทำแบบนี้ใช่ไหมแบบไปปล้นไปแย่งชิงเขาทำลายข้าวของสิ่งที่เขารักเนี่ยโจรสลัดมันก็เลวเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยนายก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยพอ luffy โดน nami ด่า luffy ทำหน้าลงประมาณว่าแบบ กูกูไม่คุยกับมึงกูจะคุยกับหมา แล้วก็เดินไปนั่งคุยกับหมาจริงๆ เออ luffy มันตอบโต้ประมาณว่าแบบมึงจะทำอะไรกูได้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเออจัดการดูดิอะไรเงี้ยซึ่ง nami ก็ไม่ได้เข้าใจอะไรว่าแบบ luffy แบบพูดถึงอะไรหรือไปทำอะไรมาแต่สิ่งที่ nami เห็นนะตอนนั้นคือไอคนที่บอกว่าจะเป็นโจรสลัดเนี่ยเดินมาพร้อมกับถุงอาหารสัตว์ที่เพิ่งไปทวงคืนมาจากไอไอไอสิงโตยักษ์อะไอลิชชี่อะแล้วก็นั่งข้าง chouchou ที่กำลังมองบ้านตัวเองไฟไหม้แล้วก็เอาไอ้ถุงอาหารสัตว์เนี่ยวางข้างๆปุ๊บ สิ่งที่ luffy ทำจากการที่มันได้เห็นบ้านของหมาตัวหนึ่งเนี่ยโดนไฟไหม้ทั้งหลัง luffy ไปทวงคืนสิ่งที่มีเหลืออยู่ เอากลับคืนมาให้แล้วคุยกับหมานี่คือการเล่าตัวละครนะฮะ นี่คือการเล่าให้เราได้รู้จักกับตัวละคร luffy แบบที่แบบมีชั้นเชิงเหี้ยๆเลย คือเขาไม่ได้อาจารย์แกไม่ได้เล่าตรงๆว่า luffy เป็นคนยังไงนู่นนี่นั่นมีตัวละครมาอธิบายอ๋อ luffy เขาเป็นคนอย่างนี้เขาเลยไปทำอย่างนั้นไม่ ตัวละคร luffy คือตัวละครที่อาจารย์โอดะเขียนขึ้นมาให้มันแทบจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า bubble ความคิดหรือเสียงในหัวเราจะไม่แทบจะไม่ได้ยินเสียงในหัว luffy เลยว่ามันคิดอะไรเพราะสิ่งที่มันพูดสิ่งที่มันทำก็คือสิ่งที่มันคิดอยากรู้ว่า luffy คิดยังไงเป็นคนยังไงให้ดูสิ่งที่ luffy ทำสิ่งที่ luffy ทำหรือสิ่งที่ luffy มันคิดมันเป็นอะไรที่ง่ายแต่ก็มีชั้นเชิงของมันนะมีความลึกของมันอย่างเช่นสิ่งที่ luffy ทำตรงเนี้ยก็คือแค่ทวงสิ่งที่มันยังเหลืออยู่เอาคืนมาให้หมาตัวนั้น พร้อมกับคุยกับหมาว่าแบบว่าเออขอโทษนะเนี่ยไอ้พวกนั้นมันเผาจนวอดหมดเลยเนี่ยทวงทวงคืนมาได้แค่นี้เองอ่ะเออแย่จริงเลยไอ้พวกนี้เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นนายสู้นะนายสู้ได้ดีมากเลยอ่ะเอ้ยโคตรเก่งเลยสุดยอดเลยอะไรเงี้ยพูดปกติกับหมาตัวเนี้ยซึ่งถ้าเราคิดตามสักนิดเราก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากว่าคือในความคิด luffy นะตอนนั้นคือกูช่วยได้แค่นี้ นะสิ่งที่ฉันทำได้เนี่ยมันทำได้แค่นี้ก็มันไหม้ทั้งหลังแล้วอ่ะแล้วมันก็เหลืออยู่ที่คาบอยู่ในปากสิงโตกูก็ไปจัดการแล้วก็เอาคืนมาให้มันก็ทำได้แค่นี้พอเอามาวางปุ๊บ luffy ก็พูดกับหมาตัวนั้นไม่มีการปลอบโยนปลอบใจอะไรทั้งนั้นก็แค่พูดตามความเป็นจริงถ้า luffy ไปอยู่ในการ์ตูนโชเนนเรื่องอื่นเนี่ยเราอาจจะได้เห็น luffy แบบร้องไห้กอดกับหมาแบบ ไม่ <laughs> เป็นไรนะนายต้องไม่เป็นไรนะอย่าเศร้านะเขาจะต้องภูมิใจในตัวนายเราจะได้เห็นอย่างนั้นแน่นอน แต่เรื่องนี้มันถูกนำเสนอได้อย่างมีชั้นเชิงมากซึ่งชั้นเชิงของมันยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะพอผ่านไปอีกสักตอนสองตอนมันจะมีเหตุการณ์สำคัญเล็กๆเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนั่นก็คือบาร์กี้เอามีดแทงทะลุหมวกฟางของ luffy ทุกคนจำได้ไหมครับว่า reaction ของ luffy เป็นยังไง luffy คือแบบโกรธเลือดขึ้นหน้าแบบจริงจังครั้งแรกที่เราดูมาช่วงแรกน่ะนี่คือตอนที่ luffy แบบโกรธจริงจัง โกรธจริงจังเลยก็คือบาร์กี้เอามีดแทงหมวกนี่แหละแล้วมันสำคัญยังไงอ่ะคำถามคือมันสำคัญยังไง สิ่งที่อาจารย์โอดะนำเสนอออกมาคือทำให้เราได้รู้จักตัวละครตัวนี้มังกี้ดี luffy คือตัวละครที่จะพาเราเดินทางไปรอบโลกมันคือตัวละครที่เราจะอยู่กับมันไปตลอดแทบจะ หนึ่งพัน กว่าตอนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่จบเนี่ย ช่วงแรกในช่วงอีสต์บลูอาจารย์โอดะพยายามนำเสนอให้เรารู้จักตัวละครตัวนี้ทั้งในเชิงแบบตื้นๆและเชิงลึกซึ่งไอ้พล็อตของไอ้หมาตัวเนี้ยกับหมวกที่โดนมีดแทงนี่แหละฮะคือความลึกในการนำเสนอให้เรารู้จักตัวละครตัวนี้ สิ่งที่อาจารย์แก นำเสนอ ให้เราได้รู้จักกับ luffy มากขึ้นคือการตั้งคำถามว่า luffy จะทำอย่างไรถ้า สมบัติที่สำคัญของตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายถูกย่ำยี luffy จะตอบโต้ยังไง สมบัติที่สำคัญที่สุดชิ้นเดียวที่ luffy ติดตัวอยู่คือหมวกฟาง ถ้าหมวกฟางนั้นถูกทำให้เกิดความเสียหายถูกเหยียบย่ำอย่างบาร์กี้เนี่ยเอามีดแทงทะลุเลยเนี่ย luffy จะตอบโต้ยังไงในขณะเดียวกันย้อนกลับไปไม่กี่ตอนก่อนหน้านี้ luffy จะทำยังไงถ้าเป็นคนอื่นสูญเสียสมบัติของตัวเอง ตัวละครตัวนี้จะตอบสนองยังไง ระหว่างสมบัติของคนอื่นโดนทำลายต่อหน้าเลยไม่เหลือเหลือแค่ถุงอาหารหมาถุงเดียว กับ สมบัติของตัวเองเนี่ยถูกทำลายไม่โดนเผาสลายอะไรโดนมีดแทงเฉยๆสามรู luffy ตอบโต้ยังไง นี่คือการนำเสนอให้เรารู้จัก character มากขึ้น แบบมีชั้นเชิงแบบมีการ เชื่อมโยงสิ่งที่ปูไว้เล่าไว้ก่อนหน้านี้บทของหมา chouchou ตัวนี้เลยมีความสำคัญในเรื่องของ สมบัติ สิ่งล้ำค่าของแต่ละคน ที่มันถูกนำมาเชื่อมโยงกับ character ของ luffy แล้วสุดท้ายมันจะไปเชื่อมกับพล็อตตอนท้ายๆนั่นก็คืออาลองปาร์ค ถูกไหมเพราะว่าช่วงบท chouchou เนี่ยมันมีการจั่วไปแล้วระหว่างเรื่องของ nami ที่เกลียดโจรสลัดกับมุมมองที่ nami ได้เห็นว่ามันก็มีโจรสลัดแบบนี้เหมือนกันนะในโลกนี้โจรสลัดที่ช่วย ไปเอาทวงคืนอาหารหมามาให้หมาตัวหนึ่งที่บ้านโดนไฟไหม้อะแล้วก็นั่งคุยกับหมามันมีโจรสลัดแบบนี้ด้วยด้วย สุดท้ายบทตรงนี้มันจะถูกนำไปตอกย้ำกับ บทในช่วงท้ายของ nami ที่ nami เนี่ยมันได้เรียนรู้ ที่จะไว้ใจ luffy จากไอซีนพวกนี้แหละฮะ จากไอสิ่งเหล่านี้ที่มันผ่านเข้ามาที่เห็นโจรสลัดคนนึงอะไอไอไอ มนุษย์ยางติงตองคนนึงนั่งคุยกับหมาไปทวงคืนอาหารหมามาคืนให้อะไรเงี้ย มันมีโจรสลัดแบบนี้เว้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือน้ำหนักที่มันทำให้ในซีนตอนนั้นอะซีน The Walk อะทำไม nami ถึง ได้สติแล้วหันกลับมาขอร้อง luffy เพราะไอซีนพวกนี้แหละฮะที่ทำให้ nami เนี่ยรู้จัก luffy รู้จักอีกมุมมองหนึ่งของ luffy ว่าเออ ไม่คือ nami ไม่ได้รู้หรอกว่า luffy มันเก่งมากเพราะ nami ไม่ได้เห็นตอน luffy สู้กับดอนครีกไม่ได้เห็นตอนลูเอ่อ zoro สู้กับมีฮอคถูกไหม nami เห็นแค่สู้กับคุโระหรืออะไรพวกนั้นอะลูกกระจอกบากี้อะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ทำให้ nami เนี่ยมีน้ำหนักของเหตุผลที่จะหันไปขอความช่วยเหลือ luffy เนี่ยเพราะว่า nami เห็นมุมมองนี้ของ luffy มาแล้วว่ามึงเป็นโจรสลัดแต่มึงไม่ได้เลวร้ายซึ่งการจะเปิดใจรับเรื่องนี้มันยากมากเพราะอะไรก็ไปดูเอา นะว่า nami ผ่านอะไรมาถึงได้เปิดใจยอมรับ กับโจรสลัดยากมากแต่สุดท้าย nami เปิดใจได้โดยที่ luffy แม่งแทบไม่พูดไม่อธิบายอะไรเลย ถูกไหมไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายอะไรเลยเพราะว่า nami เห็นมาแล้ว รู้ได้ยินแล้วว่าหมวกคือสมบัติที่สำคัญที่สุดของ luffy นะพอขอให้ luffy ช่วยปุ๊บถอดหมวกใส่ให้เลย ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการตอกย้ำ character ของ luffy มาจากไอซีนหมา chouchou อีกทีว่า luffy จะทำยังไงเมื่อมีคนมาทำร้ายสิ่งสำคัญของ luffy ไม่ใช่แค่หมวกแล้วตอนนี้เพราะสิ่งสำคัญของ luffy เพิ่มขึ้นมาแล้วนั่นก็คือเพื่อน แดกอะไรเข้าไปถึงคิดเหี้ยอะไรอย่างนี้ได้ว่าอาจารย์อยากรู้มากๆนะฮะและนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากเพิ่มเติมหรือผมพูดผิดอะไรตรงไหนลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ